สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาอยู่กับปอและก็ภาคมหาลัยกันอีกแล้วนะคะ วันนี้รู้สึกว่าที่มอไบรท์เชสเตอร์เขาจะมีงานอะไรสักอย่างนะ เดี๋ยวดูก่อนนะ คณะจิตวิญญาณของไบรท์เชสเตอร์งานปาร์ตี้เล่นเกมไบรท์เชสเตอร์ปอก็เลย พา 3 คนนี้ที่อยู่โรงเรียนไบรท์เชสเตอร์มาเนาะ โอเค ไม่แต่ปอก็ไม่เห็นว่าเขาจะมีอะไรนะ การแข่งขัน e-sport ถูกจัดขึ้นทุกวันศุกร์ณสนามกีฬา เวลา 6 โมง เอ๊ะ มีการแข่ง e-sport เหรอคะ อุ้ยมีคุณกุ้งมาด้วยอ่ะ ให้แบบมาทักทายหน่อยสิ
Oh,
เซลฟี่กับมาสคอต
huh?
เซลฟี่กับมาสคอต
Calgoey.
อันนี้คือทำอะไรคะ
Galbao Saba.
Oh, Grayson.
ลองดูสิ
Vobao.
ยายหนูอยู่ไหน เอ้า ใกล้ๆก็ขี่ไม้กวาด <laughs> เขาหล่นกายนี่ได้
Oh, make it.
อ่ะมีคนทำแล้ว เขาทำอะไรคะ โอ้ สู้อีกละ ไม่เอาเดี๋ยวก่อน
Benu Jirabao. Rehe Vilpa. Torki.
คืออะไรอ่ะ
Shuksa Fazoo.
คือเปลี่ยนน้ำเบี้ยเหรอ
Sago!
ตีกันเฉย เอาคุณกุ้งหัวหลุดออกมาแล้ว
Freba from almost.
แต่ก็ไม่มีอะไรเลยนะ คือการแข่งขัน e-sport อยู่ไหนอ่ะ อยากให้ชิโร่ไปแข่งอ่ะ ในนี้หรอคะ มันก็ไม่มีอะไรนะ
Malspec Tomba.
เหมือนเป็นแบบ ห้องสมุดธรรมดาธรรมดา
Bujing Mu. Stoon.
ทำไมเขาตีกันตลอดเลยล่ะคะ นี่เรามาทำอะไรกันที่นี่เนี่ย ทุกคนไหนๆเราก็มาที่นี่ละ ปอว่าจะ ให้โปโกจังลองเข้าชมรมลึกลับดูเนาะ คือเพราะว่าปอมีอัญมณีเยอะ ปอชอบไปซื้อมาตอนที่พาโปโกจังไปที่โลกเวทมนต์อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเดี๋ยวจะลองมาถวายดู มีแต่แบบหาได้ทั่วไปหมดเลยแฮะ ไม่มีของหายากเลยเหรอ อ่ะลองวางแบบของธรรมดาดูนะ เอาเป็น เอาอะไรเนี่ย เอาเป็นสีฟ้าแล้วกัน ว่าจะ ลองให้เข้าดู ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไง ใกล้แค่นี้ก็ต้องขี่จักรยานโถยายหนูเอ๋ย
Zombie.
นิดนึงก็เอาค่ะขี้เกียจเดิน หายไปแล้ว ทีนี้ก็รอดูว่าจะมีคนของสมาคมมาหาเราหรือเปล่าเนาะ โอเค มันก็ไม่เห็นมีงานอะไรเลยอ่ะ นี่คืองานจบแล้วเหรอ โธ่ อุตส่าห์พามา โหแพทริกเหม็นมาก อุ้ยมีซื้อของ วิไหนลองมาดูสิคะ เครื่องแต่งกายมหาลัยเหรอ ไหนลองดูสิ เสื้อวอร์มอ่ะซื้อให้หมดเลย กางเกงวอร์ม แล้วก็หมวก
Wanna beige.
มันก็ไม่มีอะไรเท่าไหร่เลยอ่ะ ที่สนใจก็คือ โน้ตบุ๊กอะซื้อไว้หน่อยสิ คือปอไม่มั่นใจเนาะว่าที่เราไป ถวายของมา เขาจะเข้ามาบ้านเราตอนไหน คือต้องรอให้ทุกคนในบ้านนอนก่อนหรือเปล่า หรือว่ายังไง คือปอก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เดี๋ยวจะลอง รอดูหลังจากที่ให้ทุกคนเข้านอนเนาะ ให้ฮานะมาฝึกฝนการนำเสนออีกรอบดีกว่า เพื่อความชัวร์ อุ๊ย การบ้านยังเหลืออีก2วิชาเลยนะเนี่ย
Palma.
ทำไมซิมเขาไม่ชอบเก็บหนังสือการบ้านไว้ในกระเป๋ากันคะ แล้วการบ้านมิกกี้อยู่ที่ไหนเนี่ย อันไหนเนาะ หรือว่า <laughs> ทำอันไหนก็ได้ อ่ะ เอาเล่มนี้แล้วกัน แล้วอีกเล่มหนึ่งของใครอ่ะ อ๋อ ของยูกิแน่เลย วินอนอยู่นี่นะ
Leffy,
แพทริกกินข้าวอยู่นะ
Farnaka Yishla.
แต่ก็ยังเดินขึ้นมาฟังฮานะนำเสนออ่ะ โอ้โห
Terribu Spurgle.
พ่อหนุ่มข้างรัก
Bina Flim.
เดินห่อขึ้นมาเพื่อฟังฮานะอุ้ย
Krin. Bank of Flish.
เลิศนะ
Kudos.
แต่ว่าตัวเหม็นมากเลยนะ เดี๋ยวต้องแบบอาบน้ำได้แล้ว
Smurgs. Shumba Smurgs
ฟังการนำเสนอ
Unga.
Yumba.
อุ๊ย อยู่เขาก็จีบกัน
Uh-huh. Big boy.
โอเค เดี๋ยวกินเสร็จอาบน้ำด้วยนะจ๊ะ
Pelka.
อันนี้ทำกันบ้านหรือยัง ทำกันบ้านหน่อยมิกกี้ อ้าว มันไม่ตั้ง เดี๋ยวนะ การบ้านมันไม่ตั้งอยู่ตรงนี้แล้วเหรอ เอา การบ้านหายไปอีกแล้วค่ะ โอ้ นี่คือปอซื้อการบ้านให้แต่ละคนหลายรอบแล้วนะเนี่ย
Oh.
อันนี้คือการซื้อการบ้านครั้งที่3แล้วนะเนี่ย โอ้ย การบ้านจะเต็มบ้านแล้วนะ นี่ไง อันนี้ของใครอะ เอามาตั้งไว้ก่อน ใครไม่มีก็มาหยิบเอา <laughs> ปวดหัว
Huh. Soybim. Yasharna.
อุ้ยดูเป็นแก๊งเด็กเรียนมากเลยอะ จุ้มหัวกันทำกันบ้าน
Huh. Huh.
อ้าวทำเสร็จแล้วเหรอจ๊ะ
Bala. Fonjib.
ไม่ค่อยมั่นใจเลยว่ามิกกี้จะทำเสร็จ
Waxu.
เพราะปกติคือมิกกี้ไม่ค่อยทำเสร็จเลยอะ ไหนดูสิ ไม่เสร็จจริงด้วย แต่เขาเบื่อ ไปทำอะไรดีนะ คุณภาพธรรมดา เดี๋ยวจะให้ แพทริกแก้ไขภาคนิพนธ์อีกรอบนึงเนาะ เพราะว่าตอนนี้คุณภาพแค่ธรรมดาเองอะ
Oh.
เหมือนกับว่ามิกกี้ก็จะมีเขียนภาคนิพนธ์เหมือนกันนะคะ โอเค เราต้องทำส่งหน่อย
Ah.
โห แล้วชมรมลึกลับจะมาหาเราปะเนี่ย ของเราแบบบ้านเราแทบจะไม่มีใครแบบนอนพร้อมกันเลยอะ มีคนตื่นอยู่ตลอดเวลา เสียเหรอคะ อ่ะ 138 บาท โอเค
Oh.
มันเหมือนมีแมงมาตอมต้นไม้เราหรือเปล่าคะ
Shefanaz Nabim Rabaza.
Demis. Warm up.
เอ๊ะ
Boma.
มันคืออะไรอ่ะ
Vipasu Kalinga.
Unkim Goribinu.
ชิโร่ ต้นพลาสมาเธอ
Reki Chef Marmu.
ฉีดยาฆ่าแมลงแล้วก็เก็บเกี่ยวด้วยเนาะ
Lamarck?
ถ้าจะฉีดเยอะขนาดนี้ไม่ใช่แค่แมลงก็ตายนะ ต้นไม้ก็ตายด้วย การบ้านของชิโร่ครบหมดแล้ว โอเค ไหนดูซิมีเขียนภาคนิพนธ์เหมือนคนอื่นไหม
Hmm.
เหมือนจะไม่มีนะ กระดานนำเสนอก็ไม่มีนะ เอ้ยมันจะสบายเกินไปหรือเปล่าอะ ไหนดูหน่อย ทำข้อสอบปลายภาค ทำข้อสอบปลายภาค โอเค เป้าหมายประจำวันก็คือ เล่นอะไรเนี่ย
Ah. Yikla.
เล่นเกมนี้เนาะ
Want a fish?
โอเค ทำไม คณะนี้มันดีจังวะ
Ah.
เล่นเกม เออ ดีว่ะ
Ah.
มิกกี้สมาธิสั้นมากอะทุกคน เขียนไปได้แค่แป๊บเดียวเท่านั้นอะ แล้วก็เลิกไปดีดกีตาร์ มันจะรอดไหมฮือ อ้าวยูกิจังตื่นแล้วเหรอ ไหนของยูกิจังการบ้านเสร็จไหม เสร็จ โอเค ไหนไปดูซิว่า มีให้เขียนภาคนิพนธ์หรือเปล่า การเผชิญหน้าโต้วาที เตรียมตัวโต้วาทีให้พร้อมทุกคน ถึงเวลาแล้วที่สมาคมโต้วาทีจะเผชิญหน้า โอ้ ต้องฝึกโต้วาทีไว้ด้วยนะเนี่ย อ๋อ ยูกิก็มีเขียนภาคนิพนธ์นะคะ โอเค เอาล่ะ ความยุ่งยากมันเกิดขึ้นแล้ว อันนี้ทำอะไรอะ
Brushuimak.
ศึกษายังไม่เสร็จอีกเหรอ เอาลองเล่นเกมประจำวันก่อนสิ
Wanji Mershi.
ยังไม่ได้เริ่มเลยอะ
Oh, Topano.
เป้าหมายประจำวัน ทำการบ้านเสร็จสมบูรณ์ การบ้านยังไม่เสร็จ โอเค เดี๋ยวทำการบ้านก่อนนะ
Oh.
อ๋อ ไล่ไปดูทีละคนเลย โห อันนี้เหลือเยอะมาก ไปแต่ง่วงนะ ให้มิกกี้นอนก่อนดีกว่า แพทริกก็ยังเหลือการบ้านอยู่ โอเค เอ้ย ทำไมมันวุ่นวาย โปโกจังก็เหลือการบ้าน ยูกิมีเขียนภาคนิพนธ์ โอเค ยังเขียนภาคนิพนธ์อยู่นะ ให้มิกกี้อ๋อให้นอน
Huh.
ของชิโร่ต้อง เล่นเกม 75% ละ โอเค
Shuwati.
ฉันรู้สึกว่าฉันเหนื่อยกับการเรียนเหลือเกินนะแพทริก ฉันก็เหนื่อยเหมือนกันนะ แต่เราต้องสู้ๆนะ ฉันก็เหนื่อยทุกคน ฉันก็เหนื่อย คือชมรมลึกลับไม่มาหาเราเลยอะหรือเราต้องให้ทุกคนนอนจริงๆคะ เดี๋ยวคืนนี้จะลองให้ทุกคนนอนทั้งหมดเลยดูนะว่าเขาจะมาหรือเปล่า ให้ฮานะมาลองใช้เครื่องอันนี้ดีกว่า การศึกษา การวิจัย การวิจัยวิธีวิทยาเนี่ยดูซิมันคืออะไรอะ
Nizo!
Huh.
โรงเรียนกุ้งมีงาน
Huh.
เดี๋ยวเราให้นักเรียนโรงเรียนกุ้งไปกันดีกว่า
Ah.
อ้าวทำไมกดปิดไม่ได้
Ah,
โหเยอะมาก
Prelip Sebar.
ยูกิทำแบบร่างพางที่พลเสร็จแล้ว เก่งมากลูก เก่งมากลูก อ่ะ เดี๋ยวจะพาโรงเรียนกุ้งไปเที่ยวบ้าง
Cool. Bitanje Yitka.
Das.
Memba.
เฮ้ยยูกิจะรู้สึกอะไรไหมอะ
Naba.
M.
ยูกิไม่รู้สึกอะไรแล้วอะ เดี๋ยวปอว่าจะพาเหล่านักเรียนโรงเรียนกุ้งเนี่ย ไปงานกัน นี่งานนี้กลุ่มจิตวิญญาณของฟ็อกบิวรี่ วันจิตวิญญาณของฟ็อกบิวรี่ โอเค ไปกัน ที่อยู่ฟ็อกบิวรี่ก็จะมียูกิ มีมิกกี้ แล้วก็มีฮานะเนาะ โอเค ไปกันเถอะ ไปกันเถอะ
Oh,
ที่โรงเรียนนี้ดูแบบ ดูเป็นแบบอะไรเขาเรียกอะไรอะ อินเตอร์อะ ดูสมัยใหม่อะ แล้วงานเขาจัดกันที่ไหนคะ ตรงนี้ปะ
Dag dag.
ไม่มีที่ขายของด้วย
Pompo.
ไหนลองมาซื้อสิ
Suso.
ทำไมกดอะไรไม่ได้เลยอ่ะ
Ah.
อันนี้เป็นอนุสาวรีย์ของที่นี่เนาะ อนุสาวรีย์เพิ่นวะ <laughs> เดี๋ยวให้มาที่นี่กันดีกว่า
Sulso.
อือหือ ดูไฮโซอ่ะ ดูแบบเทคโนโลยีอ่ะ ไม่เหมือนกับโรงเรียนเมื่อกี้เลยที่แบบมันดูเก่าแก่ดูขลัง แต่สวย อันนี้ก็สวยนะ สวยแบบ เรียบหรู สวยแบบ เก๋ๆอ่ะ
Oh.
นี่ไงเราซื้อของได้แล้วนะ
Shimagra Gorbane.
เดี๋ยวลองให้ฮานะมาซื้อดู สิ
Blispa Leif.
กินอะไรดีเราจะได้ทำได้ พายเนื้อปลาดูสิ
Ooh.
อุ๊ยโคตรเท่ อุ๊ยซื้อลูกบอลมาให้ซิมเล่นดีกว่า
Sanjayla Shopsu. <laughs> Squarbadoo.
แค่เนี้ย เล่นอีกไม่ได้เหรอ
Fadish.
Shaylee. Weasel Frog.
ให้ทิปใครคะ อ๋อ เขาลองพอจังเลยนะมิกกี้ ให้ทิปเขาดีกว่า
Sombra, Bunkaru, Kanoi Misenafesh.
Deful. Hana Harnip.
Ah, Spade Hepya.
วิกุ้งกุ้ง
Vepi.
Avawini.
Omiva Dota Vepi.
เซลฟี่กับมัดคอตดีกว่า
Alright.
เฮ้ย เดี๋ยวเขาหายไป เซลฟี่กับมัดคอตสิแตะมือด้วย
Wasa Arbanor Shimbo! So.
Ga ba fa.
ขอถ่ายรูปกับคุณกุ้งได้ไหมคะ
Yoiba.
หนูเป็นนักเรียนใหม่ที่นี่ค่ะ
Kisano? Oh, please.
แชะ
<laughs> Dashamu.
ให้
Yabba.
ฮานะมารู้จักกับคุณกุ้งด้วยดีกว่า
Yabba, Yabba Queens.
มิกกี้ด้วย
Ah, Yibs.
Ah. Haha, Moosh.
So.
Ah, <laughs> Yanabi.
สวัสดีกุ้ง
Sula.
สเปรย์กลิ่นเหม็นนี่คือเราแกล้งเขาใช่ไหมคะเราฉีดสเปรย์กลิ่นเหม็นใส่เขาใช่ไหม
Chej Chasa Chimopojos.
อยากลองทำอยู่นะ
<laughs>
เราทำได้ไหมอ่ะ ลองให้ฮานะทำสิ สเปรย์กลิ่นเหม็นไหนดูสิ
Blah, blah, blah.
ฮานะจะเศร้าปะเนี่ย
Uh-huh.
Fest!
Rip spell.
ฉีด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 
Glaby.
เหม็นจุดสุด
<laughs>
Easy.
เหม็นจุดสุด
Morbim, Yasafenip.
แต่เขาก็ไม่ได้โกรธอะไรกันนะ หรือเปล่าวะ
Kimaloo.
Flynn New.
นี่ฮานะเหม็นอยู่คนเดียว
No, Sneefa.
Ugh.
Look.
Oh, Parbo.
จูจีก็อยู่กี่
Oh, Glory, wait.
ไหนทำไมสิ
Ah.
จูจีเหรอ
Robol.
มันอยู่ในไหนคะจูจี เหมือนจะต้องไปนั่งที่เก้าอี้ป้าถึงจะจูจีได้อะอันนี้เหมือนมันไม่มีนะ
Oh,
Oh, Melisnifa, yeah.
oh, Yatabu.
โอเคปักหมุดไว้ สิ้นสุดวันแห่งจิตวิญญาณมหาลัย แค่เนี้ย ไม่มีอะไรเลย
New Yapsa Sune?
ฮานะแบบไม่เหมือนไม่เต็มใจเต้น
Oh, Cardool.
Brove Ascensionist.
ขอสั่งข้าวหน่อยค่ะ
Krimbo Dumba Brugi. Vadish.
หนูกินอะไรอ่ะอุ้ยเขียวมาก
Kelsa? Oh.
ลันเตากวน ไม่น่ากินเลยอ่ะ ให้ยูกิลองไปนั่งเรียนดูดีไหมคะ เอาเรื่องอะไรดีอะ การถ่ายภาพไหม อ่ะลองให้ยูกิเข้าไปเรียนการถ่ายภาพสิ แต่เราก็จะเข้าไปดูไม่ได้เนาะ ก็คือเนี่ยดูได้แค่นี้เลย แล้วซิมก็เข้าไปเอง แล้วก็ออกมาเอง ให้ยูกิไปเรียนเรื่องการถ่ายรูปเพิ่มเติม โอเค อีกแล้ว <laughs> ทุกวัน
Lanzaya. Dimka.
โอ้โห โอ้โห เฮ้ย มิกกี้ยังไม่ได้ทำอันนี้เลย เดี๋ยวให้ไปอาบน้ำกันดีกว่า ยื่นการนำเสนอ นักศึกษาจะได้แผ่นงานการนำเสนอ พวกเขาก็คือนำเสนอ ตอนไหนก็ได้ใช่ไหมคะ อันนี้ไง ส่งได้ ในช่วงวันทำการปกติเท่านั้น ในเวลา 8 am จนถึง 4:30 pm โอเค โอเค ได้เลย ได้เลย เอาละค่ะ ตอนนี้ปอให้ทุกคนในบ้านนอนหมดเลยนะ แม้แต่ชิโร่ที่ไม่ง่วง ปอก็บังคับให้นอน ปออยากรู้ว่า สมาคมลึกลับเนี่ยเขาจะมาไหม เพราะปอไม่รู้ว่าเขาจะมาตอนที่ทุกคนในบ้านหลับหมดหรือเปล่า หรือเขาจะมาตอนไหนอะไรยังไง เอ้านี่พังเหรอเนี่ย ก็เลย รอดูเนาะว่าเขาจะมาหาโปโกจังหรือเปล่า เอ้ยเขาไม่มาทุกคน ปอรอจนตื่นกันหมดแล้วเนี่ย ก็ยังไม่มีใครมาเลยอ่ะ <laughs> เสียใจจุง เอาละค่ะทุกคน เดี๋ยวในคลิปนี้ปอก็จบไว้แค่นี้เนาะ เพราะว่าไม่มีใครมาหาเราเลยอะ่ะ เอ้าแพทริกป่วยหรือเปล่าคะ เดี๋ยวปอต้องไปซื้อยาให้แพทริกด้วยนะเนี่ย <laughs> โอเค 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 เอาเป็นว่าในคลิปนี้ปอก็ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป
Uh-huh.
บ๊ายบาย
Yeah.